มาร้องเรียนกันว่าเพื่อนบ้านนี่แหละมีปัญหากันมาโดยตลอด เวลาขับรถเข้าออกบ้านมีการถ่ายคลิปมีการยั่วยุกันมาเป็นปัญหามา 5 ปีแล้ว ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้เลย ไปดูคลิปที่มีการร้องเรียนกันหน่อยครับ
รถเข้าออกจากบ้านเนี่ย ผมจะโดนตลอด ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมไปทำอะไรเขา คือไม่มีใครจัดการกับมันได้สักครั้งเลยเหรอผมก็ไม่เข้าใจนะ แจ้งตำรวจหลาย ๆ ครั้งแล้วอ่ะ ตำรวจก็ไม่เอามันไปหรือยังไง คือแบบ
คลิปนี้ผู้ชายคนหนึ่งเอามาร้องเรียนบอกว่าเวลาขับรถเข้าออกบ้าน
อืม
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกมาแล้วมาถ่ายรูปตลอดเลยเป็นแบบนี้ตลอด
ค่ะ อืมอา
หรือเวลาเดินออกมาหน้าบ้าน ก็จะถูกด่าบ้าง ถูกพูดจาแซะบุลลี่อะไรก็ว่าไป เคยถูกเอามีดไล่ฟันก็มีมาแล้ว เป็นปัญหาที่คุณผู้ชมเห็นไหมเราเอาลูกศรชี้คู่กรณี มายืน
เออแทบไม่เห็นนะเนี่ยหลบตรงต้นไม้นะ
แอบอยู่ แต่ตรงนี้เห็นไหมก็ถ้าสังเกตดูเขาจะมีการปลูกต้นไม้
เออ
ถ้าทำเป็นไม่สนใจก็มองไม่เห็นหรอก แต่ว่ามันเห็นอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปัญหาเนี่ยมันล่วงเลยมา 5-6 ปีแล้ว
ถ่ายรูปหน้าบ้านอีกแล้วอ่ะ
แจ้งนิติบุคคลหมู่บ้านแจ้งตำรวจ
เนี่ยดูดิ
ไม่เคยแก้ปัญหาได้ทีมข่าวเราลงพื้นที่หน่อยไปคุยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านแถวแถวบางมดของกรุงเทพ คนร้อง กล้าร้องแต่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เท่าไหร่ ให้ข้อมูลว่า พยายามแก้ปัญหาด้วยการสร้างรั้วให้สูงแล้วนะ เพื่อนบ้านจะได้มองไม่เห็น แล้วก็เคยบอกเพื่อนบ้านบอกถ้าไม่อยากเห็นหน้า ฝั่งนั้นก็สร้างรั้วหรือว่าอะไรมาปิดบ้านให้มันมิดชิดได้ไหม
เออ
จะได้ไม่เห็นกันจะได้ไม่เกิดปัญหา
อา
แต่สุดท้ายมันก็แก้ปัญหาไม่ได้มันก็ไม่เป็นผลนะครับ ทีนี้คนในหมู่บ้านบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ชายที่มาร้องเรียนนะ คนอื่นๆก็มีปัญหากับบ้านคู่กรณีเหมือนกัน แต่หลายคนเขาเลือกที่จะไม่สนใจ ที่ผู้ชายเคยบอกว่าถูกมีดไล่ฟัน เหตุการณ์นี้คนที่เล่าเรื่องให้เราฟังบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ค่ะ
ปีหนึ่งมาแล้ว ตอนนั้นน่ะสองฝั่งเขาทะเลาะกัน เพื่อนบ้านก็เข้าไปช่วยห้าม ปรากฏคนที่เข้าไปช่วยห้ามถูกกัด ส่วนผู้ชายที่ร้องเรียนเนี่ยถูกมีดฟัน เขาใช้สันมีดฟันมันก็เลยไม่เข้า หลังจากเกิดเรื่องโทรแจ้งตำรวจไปลงบันทึกประจำวัน ซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันบอกว่าถ้ามีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยเจรจาปัญหาน่าจะจบได้ครับ
มันเป็นปัญหาเรื่องอะไรคะปม
มีปัญหากัน
ก็เรื่องพูดจาส่อเสียดกันพูดจาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีใครบาดเจ็บอะไรตรงนั้นมีใครโดนมีดไหม
ใช่
ไม่ก็โดนตีแต่มันไม่น่าจะเข้าโดนฟันไปแต่ไม่น่าจะเข้าบ้านเราบ้านที่ภรรยาบ้านที่ร้องนะฮะเวลามีปัญหาอะไรเราพยายามจะเข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยจะเคลียร์เท่าไหร่จะคุยเท่าไหร่อะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะคือคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
ทีนี้เราไป คุยกับฝั่งคู่กรณีบ้างจะได้ฟังรอบด้านนะครับ
ดีค่ะ
เธอยอมรับว่าเอามือถือมาถ่ายรูปเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามจริง เพราะเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่ย่อยเธอก็จะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานของเธอบ้าง ซึ่งเธอเองไม่ได้อยากมีปัญหากับใครนะ ฝั่งของเธอเนี่ยอยู่บ้านมีพ่อมีแม่มีลูกเนี่ย3 คนอยู่กันแค่เนี้ยแต่เพื่อนบ้านชอบมายั่วโมโห ไอ้เรื่องที่ว่าเคยเอามีดไปฟันเธอบอกว่าจริงก็ตอนนั้นน่ะเพื่อนบ้านสองหลังเนี่ยมารุมตบเธอ แล้วแม่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็รีบออกมาช่วยคว้าอะไรใกล้มือคว้าออกมาก่อนบังเอิญเป็นมีดครับก็เลยเอามีดออกมาเธอใช้สันมีดฟันลงไปเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เจ็บนะแต่อยากจะให้หยุดเหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอบอกเธอก็มีแผลที่หลังเหมือนกันครับ
จะแบบชอบหาเรื่องแบบ ถ้ามันมีความยั่วยุพอมีเรื่องเกิดขึ้นเขาก็จะ พูดแต่ในเรื่อง การกระทำที่เราทำแต่เขาไม่เคยพูดสาเหตุก่อนว่าเขามาทำอะไรเรา
อืม
อย่างเรื่องเมื่อกี้ที่รุมตบอะค่ะ
อืม
พอมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วขนาดไปแจ้งตำรวจอะเขายังพูดอย่างนี้กับตำรวจเลยค่ะว่าแม่เราอะจะไปฟันเขาก่อน
อืม อ
ฮัลโหืลคือเขาหาเรื่องเราก่อนค่ะเขารุมตบเราก่อน
ม อืมอืมอืม
บ้านนี้ก็ยืนยันคนอื่นมาหาเรื่องก่อนเรื่องนี้เธอบอกไร้สาระ
เออค่ะ
ไร้สาระมากๆน่าจะจบได้หมายความว่าเธอก็อยากจะจบบ้านฝั่งตรงข้ามก็ควรจะจบด้วย
อาๆ
ถ้าเธอจบอีกฝั่งหนึ่งไม่จบมันก็ไม่จบพอมันไม่จบมันก็วนกันอยู่แบบนี้ปัญหามันก็มาเรื่อยๆนะครับและเธอฝากบอกว่าเปิดก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกเสมอไป ลองดูซิเพื่อนบ้านเขาบอกแล้วเพื่อนบ้านคนอื่นนะ
ค่ะ
บอกหาคนกลางมาช่วยเจรจามาช่วยไกล่เกลี่ย
เออๆน่าจะดีเนาะ
หรือต่างคนต่างเลิกยุ่งกันเลย ไม่ต้องร้องเรียนไม่ต้องมาวุ่นวายกันแล้วดูซิว่ามันจะจบลงได้ไหม
อืม ลองถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดูแบบลองเล่นเกม1สัปดาห์เรามาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดูซิ
มันไม่มีอะไรให้อาศัยกันแล้วต่างคนต่างไม่ยุ่งกันเลยน่าจะดีที่สุด
มันจะเปลี่ยนได้ไหม อืม